เอาเหรอใช่ไม่ใช่ชาวบอก เดี๋ยวกันค่ะเดี๋ยว
นี่ค่ะสาธิตการกระโดดตบนะคะ
มาหรือยังสีแดงอ่ะอ๋ออาลิวอาลิว
กติกาก็คือว่ามือห้ามเส้นด้วยลูกดูเส้น นะคะพร้อม
พาน้องออกมาด้วยค่ะสีเหลืองสีเขียวขยับออกไปอีกนิดนึงค่ะลูก ถอยออกไปอีกนิดนึง เออ เดินเลี้ยวให้มันตรง
เนี่ยนะคะ
สีฟ้าค่ะตบมือให้หน่อยค่ะสีฟ้า เหลืองค่ะ คะสีเหลือง ยังอยู่ค่ะยังอยู่สีเหลือง
เหรียญเราก็มีจานเราก็มีนะคะ สุดยอด
คนที่เหรียญทองด้วย แบบดีใจมากเลยได้เหรียญทอง
เยี่ยม
กีฬาที่เราจัดขึ้นในวันนี้นะคะ ก็มีหลายประเภท แต่กีฬาที่เป็นไฮไลท์ของกีฬาเบงวิทเกมเนี่ยนะคะ ก็จะมีกีฬาพื้นบ้านนะคะ อาทิเช่นวิ่งกระสอบนะคะ แล้วก็ชักเกยอร์นะคะ วิ่งหกกบ เราก็เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กรู้จักความรักความสามัคคี รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยค่ะ ก็เป็นกิจกรรมกีฬาที่เราจัดต่อเนื่องกันมาทุกๆ ปีค่ะ